กี่ตัวดอนกี่นะ
โอ้ ไปยุ่งอะไรกับอาจารย์เอนั่น
ตัวเดียวโมโอเอโอเลย
ฮะสุพรรณษา
กี่นะ
อา <laughs> จารย์เอเขาอยากขอกินหญ้านะ
แน่จะดูมาเลยเนาะ
สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง Fuji Channel นะครับผมวันนี้นะครับโอ้โหเดินตามอาจารย์เอนะครับ
คือไม่ทำอะไรไม่เป็น
<laughs> อ้าวเดินตามอาจารย์เอทำไมนั่นพี่ฟิล์มอยู่นี่ ดูเดินตามอาจารย์เอแล้ว อาจารย์เอมีอะไรดีเนี่ยสุพรรณษาถึงเดินตามดีจังเลยนี่
ก็เลยไปจากโนเม
โอ้โอ้เอา เดินตามอาจารย์เอได้ไงนี่
กันไปจีกันไล่สดแม่กับแม่นี่ก็บื้นหมอปลายกันไปรถมันเอาแต่รถมุจีกับพื้น กันไปบางทีนั่งน้อ
ตัวเปื้อนจัง
ไปเนาะพี่เราก็
ไปอาบน้ำหน่อยไหมไป
โน่ เราสั่งรถเน่าให้มาแค่อันน้อยไอ้เจียงเราสั่งเอาขี่รถเน่าเลย
โอ้โหเล่ นจน
คือถ้าก็มาจะจอดเนาเอแซงมาเอซิงเลย
โคลนติดเต็มตัวเลยสุพรรณษาเนี่ย
ไม่
โอ้โหดู
คำชะโนดอุดร
พี่ฟิล์มก็
บันดุง
จะพาน้องไปอาบน้ำก่อนนะครับ
อยากไปว่าลอยชมกำลังเลย กล้วยนอนไกลมันเลือกโรคเลือกลายนอน
ไปแล้วโอ้โห ทางนี้ก็กำลังจะ ตัดปลายหญ้านะครับ ตัดปลายหญ้า
โอ้ย แต่นั้นเรียนในดงบัวก็บ่
กลัวจะเป็นมันไม่ใช่เหรอ ติดแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูสุพรรณษาอาบน้ำกันนะครับ จะเป็นอย่างไร อาบน้ำให้ทั่วตัวหนูนะพี่ฟิล์ม
ไม่เล่นสาไม่เล่น มาทางนี้เยอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า เอาขึ้นทำไมนั่น หนูนั่งลงให้พี่ฟิล์มอาบน้ำให้ลูก ให้น้องนั่งลงลูกจะได้ถูหลังได้ด้วย ให้น้องนั่งลงจะได้ถูหลังได้ด้วย
นั่งลงว่ะสานั่งลงแล้ว
พี่ฟิล์มถูหลังให้ด้วย
นั่งสินั่ง นั่งนั่ง
สั่งได้สั่งได้ นั่งลงให้พี่ฟิล์มถูหลังให้เอา ถูหลังนั่นแหละ นั่นแหละเก่ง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 จริงเลยคนสวย โอ้ยเจ้าหญิงนี่เก่งจริงเลยนี่ ดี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  นั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงดีๆนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ดีมากลูกโอ้ยน่ารักมากเลยนี่ โอ้ยคนเก่งของพี่ฟิล์มเนี่ย มีการนั่งลงให้พี่ฟิล์มถูหลังด้วยโอ้ย คนเก่งของ พ่อพ่อแม่แม่นี่โอ้เก่งจังเลยนี่ พ่อพ่อแม่แม่ดูเอานะครับสุพรรณษาครับ โอ้โห พี่ฟิล์มบอกให้นั่งก็นั่งลงนะครับพี่ฟิล์มถูหลังให้อาบน้ำให้นะครับ ดูครับความน่ารักครับผม อย่าเพิ่งลุกขึ้นลูกให้พี่ฟิล์มถูหลังก่อน วาย เดี๋ยวก็ขึ้นขี่เลยแล้วนี่ <laughs> พี่ฟิล์ม เย็นสบายจังเลย โอ้โอ้ เอาแล้วครับ โอ้โหโอ้โหถูหลังเสร็จแล้วล้างตัวล้างตัว วาย พี่ฟิล์ม เล่นโคลนเล่นโคลน เก่ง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 สุพรรณษาคนเก่งนี่ กอดใหญ่เลยกอดพี่ฟิล์มใหญ่เลย นั่งเลยให้น้องนั่งลงเลยอ่ะ
นั่งลงแล้วนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งอ่อนๆหน่อยอ่อนๆ
อ่อนอ่อน <laughs> ฮะ น่ารักแฮะโอ้ยดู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 ทำดูทำ
นั่งลง
ดูดูครับ คุกเข่าอ่อนโอ้ย โอ้ยโอ้ยดูดูน่ารักอะไรขนาดนี้ โอ้โหโอ้โหดูดูดู <laughs> ออกมาออกมา เดี๋ยวสวนแคนตัสคุณแม่จะพังลูก อ้อนเก่งมากเลย น่ารักน่ะ ฮ่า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  ไม่เอาคนเก่งไม่เอาค่ะ สวนคุณแม่นะคะ
นั่งลงแล้วนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งนั่งนั่ง
<laughs> นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงแล้วนั่งลงแล้วอ้อนก่อนนั่งลง นั่งลง เดี๋ยวพี่ฟิล์มให้เล่นด้วยนั่งลงเร็ว นั่งลงถูหลังให้อีกเร็ว นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลง คุกเข่านั่งลง ดีๆเร็ว นั่งลงดีๆ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่นั่งแล้วพี่ฟิล์ม เสร็จหรือยังพี่ฟิล์มหนูอยากวิ่งเที่ยวอีกแล้ว เออสะอาดแล้วลูกสะอาดแล้วอีกหัวนิดนึง
มามา มาเด้อ
เออมาเด้อ
ตา มามามา
โอ้ยช้างอะไรจะน่ารักขนาดนี้ครับ น่ารักสุดๆเลยครับผม
ไปไหน
โอ้มุดมุด มุดตามพี่ฟิล์มแล้ว มุดตามพี่ฟิล์มแล้ว โอ้อาบน้ำเสร็จก็
แต่แป้งเจ้าทุเรียนมาก่อนนี่ปึงจาได้หิ
มาเล่น
มันต้องไปมาดุมเลี้ย
อาบน้ำเสร็จก็มาเล่นกับ คุณตา มาเล่นกับ อาพึ่งกับคุณแม่โอ้
สวัสดีครับ
โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาแบบ เท่ๆเลยเอา
สวัสดีครับ
<laughs> เอามันไม่ดังเอาอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ
เออ เออเออ ชอบจังเลยเนี่ยโอ้โห อ้าวเดี๋ยวเราให้เจ้าของช่องเขาลุยต่อครับ ถ่ายเพิ่มอีก3 นาทีกว่า
โอ้ ดูตอนนี้ครับคุณสาก็ ดูครับ มาแย่งยาคุณแม่กินครับ คุณแม่อุตส่าห์ปอกไว้ครับจะไปปลูกครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนครับ
เลี้ยงช้างครับ
ผมอยากให้คุณตายอมหนูเป็นสีชมพูมากเลยครับ
ไปหามาให้หน่อยครับ
ไอ้จีให้เองถึงมือเขาก่อนว่าตายอยู่
<laughs>
ให้ได้แสนซับก่อนครับ
แสนซับ คุณตาบอกแสนซับจะย้อมหนวดให้ดูครับ <laughs>
แสนซับใช่ไหมไม่ใช่แสนสาหัสใช่ไหม
ใช่ <laughs> ไปไหนครับนี่
จะกลับบ้านแล้วครับ
กลับตอนไหนครับ
กลับตอนเห็นนี่แหละครับ
<laughs> <laughs>
มานี่มา
เออ ไปไปไป
เรือจะปลอบเธอลำบากเพื่อ มงคลในมันไอ้ตะปุ
ทำอะไรครับ
เฮ้ย
เออ
มันตะปุเพื่อมันตะปุ
เออ เออเออเออ เออ เออ
ทางรถเขานะ
ตีรถเตะเฉยเลยครับ
โดยเฉย อยากกิน
เออ
นี่นะจอมให้มันถึง อาจารย์ปุ๊บ
โอ้โห ดูครับ
จ้าอาจารย์ลุ่มบ่จ้า เข้าละเกิด
สา
ตะปุกเกิดแป๊บจ้า ไปเจอกันมาจาก
ตอนนี้อาบน้ำมาใหม่ๆก็ ถูต้นไม้บ้างครับ
งานต้องโยนตรงดอลด้วยไง พอละก็อำจายังกันละ
นะ
เป็นเพียงแต่เรื่อง
นี้ฝนตกมาครับแรงครับ ฝนตกแรงแฉะเต็มพื้นเลย ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปัญหาเนี่ยใส่น้ำตาเต็มเลย